งั้นวันนี้ครับเรามาทำนี่เลยสเต็กจากเครื่องปิ้งขนมปังและข้าวคลุกเนยกระเทียมจากหม้อหุงข้าว
Panomrung เมนูสามัญประจำบ้าน
เฮ้ย มื้อเช้าขนมปังอีกแล้วเหรอวะเนี่ย เฮ้ย จริงๆดูไปดูมาเครื่องปิ้งขนมปังนี่มันก็ร้อนใช้ได้เหมือนกันอยู่นะเตาปิ้งน่าจะเอาไปย่างบางอย่างได้อยู่นะ อยากกินสเต็กแต่ไม่มีเตาย่างเครื่องปิ้งขนมปังถ้าเอามาทำสเต็กน่าจะโดนมากๆเลยนะครับ โอ้โห ชิมสักหน่อยดิโอ้โห ร้อนมากเลย งั้นใช้เครื่องปิ้งขนมปังทำสเต็กมันซะเลย สวัสดีครับ โอ้โห พบกันอีกแล้วนะครับ กับ Panomrung เมนูสามัญประจำบ้านนะครับ เมนูอร่อยประหยัดง่าย ใครๆก็ทำกินเองได้ที่บ้านครับ กับผมครับเชฟชานนท์ครับผม วันนี้ครับเรามาทำโปรตีนกินกันดีกว่า กับเมนูสเต็กจากเครื่องปิ้งขนมปัง และข้าวคลุกเนยกระเทียมจากหม้อหุงข้าว ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันครับผม นี่มาดูวัตถุดิบของเรานะครับ นี่เราใช้หมูนะครับ ส่วนสันนอกครับผม แล้วก็เราจะปรุงรสนะครับ ด้วยนี่เกลือกับพริกไทยครับผม ง่ายๆแค่นี้เลย แต่หมูที่เรามาใช้นะครับ ชิ้นส่วนมันค่อนข้างใหญ่ไปหน่อยเนาะเราจะหั่นนะครับ แบ่งครึ่งให้มีขนาดเท่ากับขนมปังนะครับ เพื่อที่จะใส่เข้าไปในช่องนะครับ มันจะได้พอดีนะครับ ในส่วนที่เราไม่ต้องการนะครับ มันอาจจะมีมันเยอะเกินไปนะครับ เราก็ตัดแต่งแล้วก็เอาไปทิ้งได้เลยนะครับ เราจะบั้งนะครับ บั้งเขาสักหน่อยเป็นลายแบบเหมือนตารางนะฮะ เพื่อที่ว่าเวลาใส่ลงไปเนี่ยหมูนะฮะจะได้สุกง่ายนะครับผม เราบั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะใช้นะครับกระดาษทิชชู่นะครับซับนะครับ เอาน้ำออกจากหมูออกมาให้ได้มากที่สุดนะฮะ สาเหตุที่เราจะต้องใช้กระดาษทิชชู่ซับนะครับหนึ่งนะครับ เครื่องปิ้งขนมปังของเรานะครับ ถ้าโดนน้ำมากๆเนี่ยอาจจะเกิดไฟฟ้าช็อตได้นะฮะ หน้าที่ของเราก็คือซับน้ำออกจากหมูให้มากที่สุดครับผม ครับ เราจะปรุงรสชาติของหมูนะครับ ด้วยเกลือและพริกไทยนะครับผม ด้านหนึ่งเป็นเกลือนะฮะ ครับกลับด้านนะครับผมทำเหมือนเดิมเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะนี่นำไปปิ้งในเครื่องปิ้งขนมปังเลยครับผมมาครับเดี๋ยวครั้งแรกนะครับ ผมจะใช้ไฟนะครับ ประมาณสักเบอร์ 4 ก่อนนะฮะ หลังจากนั้นกดลงได้เลยครับ ความร้อนจากข้างๆนะครับ เริ่มกระจายเข้ามาสู่ในเนื้อหมูแล้วนะครับผม กลิ่นหมูนะครับพริกไทยเกลือต่างๆนี่ลอยขึ้นมาเลยฮะ โอ้ยโอ้เด้งแรงมากครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าครั้งแรกนะครับที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันจะสุกสักแค่ไหนนะครับ โอเค นี่นะครับโอ้โห นี่ให้สังเกตเลยว่านี่ตอนแรกนะครับก็ยังเริ่มขาวแล้วนะแต่ก็ยังไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะใส่ไปอีกหนึ่งครั้งนะครับผมใส่ไปปุ๊บแล้วผมจะเพิ่มนะครับเป็นเบอร์ 5 นะครับ หมูของเรานะครับก็เด้งขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะสุกหรือยังนะครับ นี่อันนี้นะครับเกือบแล้วนะครับเกือบสุกแล้วแต่ยังนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลงไปอีกหนึ่งครั้งด้วยไฟเบาๆนะครับผม นี่นะครับเรากดไปทั้งหมด3ครั้งด้วยกันนะครับครั้งนี้รับรองว่าสุกแน่นอนครับผม หมูของเรานะครับผมได้แล้วสีสันเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันสวยงามมากนี่ครับน่ากินมากเดี๋ยวเราจะมาย่างอีก2ชิ้นที่เหลือนะครับผม ระหว่างที่รอหมูทั้ง2ชิ้นนี้สุกนะครับผมเดี๋ยวเราไปทำข้าวคลุกเนยกระเทียมจากหม้อหุงข้าวกันเลยดีกว่าครับ และข้าวที่เราจะใช้ทำข้าวคลุกเนยกระเทียมในวันนี้ก็คือพนมรุ้งข้าวขาวหอมมะลิ 100% ครับผมเป็นข้าวหอมมะลิแท้กลางเก่ากลางใหม่ 6 เดือนครับคัดสรรจากแหล่งเพาะปลูกชั้นเยี่ยมของประเทศไทยข้าวสารจะขาวนวลมีกลิ่นหอมคล้ายใบเตยครับเมื่อหุงแล้วสัมผัสจะนุ่มกำลังดีหอมอร่อยครับเหมาะมากเลยนะครับสำหรับทานคู่กับกับข้าวนะครับหรือว่านี่สเต็กแสนอร่อยแบบนี้ครับไปเดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการทำกันเลยครับขั้นตอนแรกนะครับเราจะมาปอกกระเทียมนะครับผม ขั้นตอนต่อมานะครับการซอยกระเทียมนะครับบางๆไปเลยนะครับ กระเทียมเราก็สไลด์เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นเราจะเอามาเข้านะครับมาคลุกกับข้าวในนี้เลยครับผมเราจะใช้ความร้อนนะครับจากข้าวที่หุงสุกใหม่ๆเนี่ยคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับเพื่อลดความซ่าของกระเทียมแล้วก็ให้กระเทียมเนี่ยมันสุกขึ้นนิดนึงครับกลิ่นเขาก็จะหอมมากขึ้นด้วยครับผมจากนั้นนะครับใส่เนยลงไปได้เลยนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะใช้ช้อนเนี่ยแหละครับคนนะครับคลุกให้เข้ากันครับผมเราจะคลุกนะครับจนเนยนะครับละลายนะครับจนทั่วข้าวนะฮะ หลังจากนั้นนะครับเราจะมาปรุงรสด้วยเกลือครับให้มีความเค็มเล็กน้อยนะฮะ โอเค คลุกอีกหนึ่งครั้งครับ หลังจากที่เราคลุกข้าวของเรานะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะอุ่นเขาอีกหนึ่งทีนะฮะ ครับใส่ไปเลย เลย รับรองว่ากระเทียมของเรานะครับสุกแล้วก็หอมแน่นอนครับผม ในขั้นตอนนี้ครับเดี๋ยวผมจะเอาผักตกแต่งของเรานะครับไปปิ้งนะครับนี่ในเตาปิ้งขนมปังนะครับผักจากตู้เย็นเลยก็คือนี่ถั่วฝักยาวนะครับเอาไปปิ้งนะครับในเตาปิ้งขนมปังของเรากันแครอทนะครับเป็นแนวยาวนะฮะ หลังจากนั้นนะครับเราจะเอาเข้าไปปิ้งนะครับในเตาปิ้งขนมปังเลยนะครับ ตอนนี้นะครับได้แล้วนะครับผักของเรานี่ก็โอ้โหปิ้งน่าจะได้ที่แล้ว นี่อ่อนนุ่ม มาถึงขั้นตอนการจัดจานกันแล้วนะครับเราย้าย station นิดนึง เปิดเลย เสียงซูซ่ามากเลยนะครับข้าวนะครับ ในขั้นตอนต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะมาวางหมูนะครับนี่ที่เราปิ้งนี่ในเตาปิ้งขนมปัง วางไปเลยแบบบ้านๆนี่แหละ4 ชิ้นนะฮะ หั่นแครอทนะครับแต่งจานสักหน่อย เลยนะครับผมหลังจากนั้นนะครับเราจะซอยนะครับถั่วฝักยาวเนี่ยแล้วเราก็โรยเพิ่มสีสันนะครับให้กับจานเราสักหน่อย นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเมนูของเราก็คือสเต็กจากเครื่องปิ้งขนมปังและข้าวคลุกเนยกระเทียมจากหม้อหุงข้าวครับผมมาเรามาชิมกันดีกว่าครับขอไฮไลท์ไปที่หมูหน่อยนะครับผม โอ้โหจานนี้นะครับหมูนะครับสุกนะฮะกำลังดีนะครับผมโอ้โหกินนี่คู่กับข้าวนี่คือพระเอกเลยนะฮะหอมนะครับมีกลิ่นใบเตยนิดๆนะครับผสมกับนะครับเนยแล้วก็กระเทียมนะครับนี่เรียงเม็ดกันอย่างสวยงามนะครับเรียกได้ว่าลงตัวครับผมสำหรับวันนี้นะครับฝากเมนูสามัญประจำบ้านเมนูนี้ไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะฮะว่ากดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ให้กับ Panomrung เมนูสามัญประจำบ้านของเราด้วยนะครับวันนี้รายการ Panomrung เมนูสามัญประจำบ้านเมนูอร่อยประหยัดง่ายใครๆก็ทำกินเองได้ที่บ้านขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ